สวัสดีครับน้องรวงข้าวครับ
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเรียนชั้นอะไรโรงเรียนอะไรครับ
อายุ 14 ปีกำลังศึกษาที่โรงเรียนระยองวิทยาคมจังหวัดระยองค่ะ
อ๋อชั้นอะไรนะคะ
ม.2 ค่ะ
ม.2
ครับผมระยอง
เป็นไงฮะ
ระยองฮิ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  ระยองจังหวัดนี้อยู่ละคึกค่ะเรเก้ก็อยู่
เหรอ ระยองนะ วันนี้3คนบอกเลยนะเราจะไม่เหงาอีกต่อไป
ไม่มาคุยกับน้องรวงข้าวกันก่อนดีกว่า
ครับ
มีความฝันโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ศิลปินค่ะ
อ๋อ นี่มาถูกคนเลยนะฮะ คุณบ่าววีดูเป็นยังไงบ้างดูการตอบดูเรื่องเสียง
ดูน้ำเสียงแล้วผมว่าน่าจะร้องเพราะนะ
น้ำเสียงมีความหวานนะ
ใช่ครับ
พี่บ่าวี
มีความหวาน
แล้วก็มีพลังด้วย
ใช่ครับ
หวานหอมเฮวเลวโหดดี จุดยืนมีในตัวดาวเพราะเคยถูกหักอกจนเราเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนทั้งอีอ้อออดอ่อนสยิววิววาวความหวังที่วาดผิดดังคาดเดาต้องสวมใจเสื้อสาว ดาวจึงเป็นเหมือนดัง นางเสือดาวนางเสือดาว
นางเสือดาว
ตอนแรกยืนแบบยืนตรงๆนิ่งๆเลยนึกว่าจะร้องแบบเรียบร้อยเรียบร้อยพอเพลงขึ้นมาเฮ้ยน้องเขาจะเต้นได้เหรอเขาก็เต้นได้นะ ไปฝึกร้องเพลงแบบนี้มาจากไหน
จากคุณพ่อและคุณแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสอนค่ะ
อ๋อเหรอ
คุณพ่อเต้นแบบนี้เหรอคะคุณน้อง
คุณพ่อใส่ชุดไหมนาง
เสือดาว
คุณพ่อคุณแม่ คุณแม่ด้วย
ที่บ้านเป็นนักร้องทั้งบ้านเลยเหรอครับ
เป็นแค่คุณพ่อค่ะคุณพ่อร้องเพลงเป็นค่ะ
อ๋อคุณพ่อร้องเพลงได้
แล้วเราเคยไปประกวดกี่เวทีแล้ว
ประมาณ70 เวทีค่ะ
70 เวที สู้เขาได้ไหมพี่
ประกวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ9 ขวบค่ะ
9 ขวบ
ครั้งแรกที่เราขึ้นไปเราร้องจบเพลงไหม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ไม่ถามดูเพลินมีคนแบบร้องครึ่งเพลงแล้วลงด้วยมีไหม
เต้นมากไง
มีค่ะ
มีเหรอ ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นค่ะ
นั่นก็คือก้าวแรกนั่นเองเอาล่ะแต่ถือว่าร้องได้ดีเป็นไงคุณบ่าววีฟังแล้ว
ผมก้าวแรกผมนี่15 ปีนะนี่ก็9 ขวบ
ครับ
ฟังนั้นผมชอบมากเลยคือความเป็นธรรมชาติอันดับแรกดูเป็นธรรมชาติดูเราสนุกไปด้วยเลย
ใช่
เนี่ยแหละครับแล้วเสียงร้องอะไรๆทุกอย่างโอเคเลยคือความเป็นธรรมชาตินี่มันจะทำให้เราแบบ ฟังเพลงอะไรใครของใครก็ได้มันจะมีความสุข
สนุก
มันมั่นใจ
มันมั่นใจแล้วดูน้องมั่นใจ
ร้องอะไร
ใช่ครับ